พญางูดำคำสาปจากสวรรค์ ตอนที่สาม จองจำ คณะประธานต่างแห่ตามไปดูอาการเมฆากันที่ห้องปฐมพยาบาลนอกสนาม เหลือแต่ท้าวสุยามะที่ต้องชมการแข่งขันให้จบเสียก่อน เพราะเขาเป็นกรรมการหลักในเกมการแข่งขันนี้ หัวหน้าครับ มีลูกธนูสีน้ำเงินปักอยู่ที่ขาหลังของม้าเมฆาด้วยครับ คณะกรรมการท่านหนึ่งตะโกนร้องเรียกหัวหน้ากรรมการให้เข้ามาดูสิ่งผิดปกติที่ปักอยู่บนขาม้าสีทองของเมฆา ซึ่งอยู่ขอบสนาม ร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด ลูกธนูสีน้ำเงินเป็นของใคร หัวหน้ากรรมการเอ่ยถามกรรมการที่แจ้งข่าว เออ กรรมการเลิ่กลั่กที่จะตอบคำถาม สุริยะลนลานทำสีหน้าไม่ถูก สั่นไปหมดทั้งตัว เขาค่อยๆตีเนียนก้าวถอยหลังออกไปจากกลางวงล้อมอย่างช้าๆ ก่อนจะใช้อิทธิฤทธิ์หายตัวหลบไปที่อื่น แย่แล้วสุริยะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ปทุมทิพย์คนรักของสุริยะนึกในใจ ได้แต่สงสัยว่าสุริยะทำอะไรลงไป ทำไมลูกธนูของเขาถึงได้ปักอยู่บนขาม้าของเมฆาได้ ไอ้สุริยะ เสียงท้าวสุยามะตะโกนลั่น สั่นสะเทือนไปทั่วสวรรค์ทั้งหก เทวดาที่ต่างเฝ้ามองเหตุการณ์อยู่ ต่างก็พากันเซไปเซมายืนไม่ติด พยายามเหาะลอยขึ้นไปยังที่สูง เพื่อจะหลบหลีกพลังเสียงที่ตะเบงออกมาอย่างโกรธเกรี้ยว ด้วยอารมณ์เดือดดาลขั้นสุด ราวกับสวรรค์จะถล่มลงมาให้ได้ ด้วยแรงสั่นสะเทือน ทำให้ได้ยินไปถึงโลกมนุษย์ กลายเป็นเสียงฟ้าลั่น ทั้งที่ฟ้าไม่ครึ้มและไม่มีทีท่าว่าฝนจะตกแม้แต่น้อย เหล่ามนุษย์ที่ได้ยินถึงกับต้องเอามือทาบอก ร้องเสียงหลงออกมาด้วยความตกใจกลัว บ้างก็วิ่งเข้ากอดกันร้องไห้ออกมาตัวสั่นระริก ท้าวสุยามะรู้ทันสุริยะ เขารีบเสกโซ่ตรวนมัดสุริยะไว้ก่อนที่หลานตัวดีจะหลบหนี ซึ่งคุณสมบัติของโซ่ตรวนนี้คือป้องกันฤทธิ์ของเทวดา และใช้สำหรับสอบสวน หากผู้ที่ถูกมัดโกหกแล้วนั้น โซ่จะเปล่งแสงสีเขียวออกมา ขข้าเปล่านะท่านอา ขข้าไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเป็นแบบนี้ ข้าแค่ยิงพลาดเป้าไปโดนม้าของเมฆาก็เท่านั้น สุริยะรีบแก้ตัว เพราะกลัวความผิดและจะโดนลงโทษ สุริยะไม่ทันพูดจบประโยค โซ่ตรวนก็เปล่งแสงสีเขียวออกมาต่อหน้าเหล่าเทวดาที่กำลังดูการสอบสวน เจ้าแน่ใจหรือ ท้าวสุยามะถามซ้ำ พร้อมชำเลืองสายตาไปที่โซ่ตรวน เป็นการสื่อกับผู้ถูกตรึงอยู่ว่า แน่ใจหรอ แต่ผลออกมาว่าสิ่งที่พูดมันไม่ใช่ความจริง นะแน่ใจสิท่านอา โซ่ตรวนเปล่งแสงจ้าขึ้นเรื่อยๆ แสดงให้เห็นว่าสุริยะไม่ได้ตอบคำถามตามความจริงออกมาเลยแม้แต่น้อย เจ้าอาจจะโกหกข้าได้ แต่เจ้าโกหกโซ่ตรวนไม่ได้ ท้าวสุยามะกระทืบเท้า ชี้ไปที่หลานตัวดีด้วยความโมโห แรงสั่นสะเทือนทำให้เทวดารอบข้างล้มคว่ำคะมำหงายไปตามๆกัน ปทุมทิพย์ที่เฝ้าดูอยู่ห่างๆ การสอบสวน ใจเต้นตึกตักไม่เป็นท่า ด้วยกลัวว่าคนรักของเธอจะต้องโทษ เทวดาอารักษ์ ท้าวสุยามะตะโกนเรียกเหล่าเทวดาอารักษ์ หรือก็คือทหารในเมืองมนุษย์ ครับ จับเจ้าหลานตัวดีไปขังคุกอันไร้แสงสว่างบนภูเขานิลกาฬชั้นบนสุดเดี๋ยวนี้ ครับ เหล่าเทวดาอารักษ์สี่องค์ช่วยกันจับกุมตัวสุริยะ อย่างทุลักทุเล ปล่อยข้านะ สุริยะพยายามดิ้นรนให้หลุดจากมือเหล่าเทวดาทหารเหล่านั้นอย่างสุดแรง แต่ทว่าแม้เขาจะมีฤทธานุภาพสักเพียงไร แต่ด้วยฤทธิเดชของโซ่ตรวนผู้ต้องโทษแล้ว ทำให้เขาไม่มีแรงที่จะขัดขืนได้เลยแม้แต่น้อย แม้แต่เทวดาชั้นสูง ขั้นผู้ปกครองสูงสุดของสวรรค์ ก็ไม่สามารถต่อต้านโซ่ตรวนนี้ได้ จนกว่าเมฆาจะฟื้นขึ้นมา แล้วเจ้าจะได้ทำการสอบสวนใหม่อีกครั้ง ท่านอา ไม่นะ ข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้าผิดไปแล้ว ข้าขอโทษ อย่าพาข้าไปขังที่นั่นเลย ได้โปรด สุริยะร่ำไห้ พยายามขอร้องอาของเขาอย่างสุดชีวิต เพราะเขารู้ดีว่าการไม่ได้เป็นอิสระและการถูกกักขังไว้ในคุกมืดแห่งนั้น มันเลวร้ายขนาดไหน ปทุมทิพย์คนรักของสุริยะที่ได้ยินการตัดสิน รีบรุดเข้ามาไหว้ขอร้องอ้อนวอนท้าวสุยามะ พร้อมน้ำตาที่ไหลพรั่งพรูออกมาไม่หยุด ท่านอาคะ หนูขอร้องนะคะ ถึงเมฆาจะเกเร แต่เขาก็ไม่เคยคิดร้ายกับใครถึงขั้นชีวิตเลยนะคะท่าน โอกาสอีกครั้งของเจ้าคือวันสอบสวนครั้งหน้า หากเจ้าไม่ได้ทำผิดจริง เมื่อนั้นเจ้าจะพ้นจากโทษ ท้าวสุยามะ ต่อให้ในใจนั้นรักและสงสารหลานสักเพียงไร แต่เขาจะมาเข้าข้างคนที่ถูกตัดสินแล้วไม่ได้ เพราะเขาเป็นถึงผู้ปกครองสวรรค์ มิเช่นนั้นแล้วใครจะมาเคารพและเชื่อมั่นในตัวเขาได้อีก ปทุมทิพย์ร้องไห้เหมือนจะขาดใจตายให้ได้ ปทุมทิพย์ สุริยะร้องเรียกหญิงอันเป็นที่รักอย่างเจ็บปวดที่ต้องพรากจากกันเช่นนี้ สุริยะ ฮือ ฮือ ปทุมทิพย์ได้แต่นั่งพับลงกับพื้น มองเหล่าเทวดาอารักษ์ตัวสูงใหญ่ พาตัวคนรักจากไป ในขณะเดียวกันนั้น ภายในห้องปฐมพยาบาลนอกสนามการแข่งขัน เหล่าเทวดารักษา และเทวดาผู้ช่วยต่างกำลังชุลมุนอยู่กับการรักษาอาการเมฆาที่กำลังหมดสตินอนไม่ได้รู้สึกตัวอยู่ เมฆา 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 ฟื้นสิเมฆา เมฆานอนหมดสติอยู่ในห้องเล็กๆที่ถูกเนรมิตขึ้นเป็นห้องปฐมพยาบาล รอบกายเขาเต็มไปด้วยเหล่าเทวดารักษา และเทวดาผู้ช่วย หากเปรียบในโลกมนุษย์ นั่นก็คือหมอและพยาบาล ที่กำลังพยายามเรียกสติของเมฆาไปด้วย ปฐมพยาบาลไปด้วย แต่การปฐมพยาบาลครั้งนี้จะเป็นการปฐมพยาบาลแบบพิเศษ คือผู้ที่รักษาจะไม่สามารถถูกถอดบ่วงทิพย์ แล้วใช้อิทธิฤทธิ์ของเทวดารักษา ฟื้นกำลังรักษาอาการบาดเจ็บขึ้นมาได้ แต่จะต้องรักษาร่างกายจากตอนที่เทวดานั้นยังอยู่ในสภาพมนุษย์ให้หายดีก่อน จึงจะปลดบ่วงทิพย์และกลับมาฟื้นพลังชีวิตของกายทิพย์เทวดาขึ้นมาได้อีกที ไม่เช่นนั้นแล้ว กายทิพย์ก็ไม่อาจจะฟื้นคืนมาได้เช่นกัน หรือหากฟื้นคืนก็มีชีวิตอยู่ได้ไม่กี่วัน จากนั้นกายทิพย์จะเปราะบางและจะแตกสลายไปในที่สุด การแข่งขันลักษณะนี้จึงไม่ค่อยจะจัดขึ้นบ่อยนัก เพราะมีความเสี่ยงสูง และเป็นที่รู้โดยทั่วกันว่าอุบัติเหตุมักเกิดขึ้นคู่กันกับการแข่งขันกีฬาเสมอ เขาได้สติหรือยัง ท้าวปรนิมมิตวสวัตตีมาราธิราชและเหล่าคณะประธานได้เข้ามาดูอาการเมฆา เอ่ยถามเหล่าเทวดารักษาที่กำลังรุมกันปฐมพยาบาลตรวจดูอาการเมฆาที่นอนอยู่บนเตียงที่รายล้อมไปด้วยโอสถทิพย์เพื่อใช้รักษาบาดแผลมนุษย์ ยังเลยครับ อาการดูไม่ดีเลยครับท่าน เทวดารักษาเอ่ยตอบด้วยสีหน้าไม่สู้ดีนัก ข้าผิดเองที่เป็นคนออกกติกาแบบนี้ ท้าวปรนิมมิตวสวัตตีมาราธิราชเอ่ยโทษตัวเองสีหน้าเศร้า นำโอสถทิพย์ทาที่กายหยาบเขาให้หาย หลังจากนั้นเดี๋ยวพวกข้าจะจัดการเอง ท้าวปรนิมมิตวสวัตตีและเหล่าท้าวผู้ปกครองสวรรค์ทั้งหก ต่างขอรับผิดชอบกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ ด้วยการสละอายุปีทิพย์ของตนแก่เมฆา แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไป ครับ เทวดารักษามองเหล่าเทวดาผู้ปกครองด้วยสายตาอันแน่แน่ว เขารู้ดีว่าต้องแลกด้วยอายุขัยที่เหลือของพวกเขา จากนั้นก็ได้เร่งรีบใส่โอสถทิพย์ให้เมฆาตามบาดแผลที่เต็มไปทั่วร่างกาย ระหว่างนั้นเทวดารักษาก็ได้ทำการตรวจดูทั่วกายหยาบของเมฆาว่ามีบาดแผลภายในมากน้อยแค่ไหน เมื่อตรวจสอบทั่วแล้วก็พบว่ามีเลือดออกข้างในสมองอยู่มาก จำเป็นจะต้องรีบกำจัดออก เตรียมตัวผ่าตัดด่วน เทวดารักษาเอ่ยบอกเหล่าผู้ช่วยเพื่อเตรียมตัวสำหรับการผ่าตัด แต่การผ่าตัดในที่นี้ไม่ได้ใช้เครื่องมือแพทย์เหมือนโลกมนุษย์ แต่จะเป็นการใช้อิทธิฤทธิ์ของเทวดาในการถ่ายโอนเลือดที่คั่งอยู่ในสมองของมนุษย์ หรือกายหยาบนั้นออกมา เทวดารักษาค่อยๆลงมือผ่าเข้าไปยังกะโหลก แล้วเคลื่อนย้ายเลือดออกมา ก่อนทำการเย็บบาดแผลให้เข้าที่ และทาด้วยโอสถทิพย์ แต่ทว่าอาการเขาก็ยังไม่ดีขึ้น อาจเพราะลักษณะบรรยากาศที่ไม่อำนวยต่อสิ่งมีชีวิต หากต้องใช้เวลาอยู่เป็นเวลานาน เป็นไงบ้างดีขึ้นไหม ท้าวปรนิมมิตวสวัตตี เอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง ยังเลยครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะสามารถถอดบ่วงทิพย์ตอนนี้เลยได้ไหม เทวดารักษาแสดงสีหน้ากังวลเป็นอย่างมาก สีหน้าของเมฆาไม่สู้ดีนัก อีกอย่างพวกเขาไม่ค่อยที่จะได้รักษาอาการในลักษณะแบบนี้เท่าใดนัก แต่ถ้าไม่รีบถอดแล้วฟื้นกายทิพย์ เขาอาจจะตายได้นะ แต่ถ้ากายหยาบยังฟื้นไม่เต็มที่ก็มีค่าเท่ากันนะครับท่าน ท่านคิดว่าควรทำอย่างไร ท้าวปรนิมมิตวสวัตตีเอ่ยถามเทวดารักษา ค่ะ คงต้องเสี่ยงครับ เทวดารักษาตอบแบบลังเลเล็กน้อย เอาเลย ท้าวปรนิมมิตวสวัตตีตอบกลับอย่างหนักแน่น ค่ะครับ เทวดารักษามีกำลังใจฮึดขึ้นมา หันไปมองหน้าทุกคนที่อยู่ในห้อง เพื่อส่งสัญญาณเตรียมพร้อม จากนั้นจึงค่อยๆลงมือปลดบ่วงทิพย์ ออกจากกายมนุษย์ของเมฆา ทีละน้อย ทีละน้อย จนพ้นออกจากคอของเขาในที่สุด อะเฮือก สุริยะเจ้าจะต้องชดใช้ ร่างกายเมฆากระตุกเด้งขึ้นมาจากเตียง ก่อนสะดุ้งลุกขึ้นมาเปล่งแรงปรารถนาสุดท้าย ในวินาทีก่อนที่เขาจะหมดสติไปในการแข่งขัน เมื่อสุดเสียง เขาก็ล้มลงบนเตียงและหมดสติไป เมฆา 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 เทวดารักษาเขย่าตัวเมฆาที่หมดสติอีกครั้ง เหล่าผู้ปกครองสวรรค์ล้อมเมฆาไว้ แล้วใช้ฤทธานุภาพซ่อมแซมกายทิพย์ โดยสละอายุขัยของตนให้แก่เมฆาเพื่อฟื้นร่างกายและพลังของเขาขึ้นมา เฮือก เมฆาสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้ง มะมันอยู่ไหน สุริยะมันยะอยู่ไหน เมฆาที่นอนอยู่บนเตียงอย่างอ่อนแรง พยายามเปล่งเสียงออกมาเท่าที่จะทำได้ ถามหาตัวสุริยะ ผู้ที่ทำให้เขาต้องตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ สุริยะทำไม มันเกิดอะไรขึ้น ท้าวปรนิมมิตวสวัตตี พยายามถามหาความจริงจากเมฆา สุริยะจะ ฆ่า ผม เมฆาพยายามพูดออกมาอย่างสุดแรงเฮือก สีหน้าของเขาซีดเผือดดูไม่สู้ดีนัก แม้จะได้พลังของเหล่าผู้ปกครองสวรรค์ไปบ้างแล้ว แต่กายมนุษย์ของเขาก็เสียหายหนักมาก ยากที่จะกลับมาเป็นเทวดาที่สมบูรณ์ได้ อะไรนะ สุริยะพยายามฆ่านาย เมฆาพยักหน้าตอบเขาอย่างค่อยๆ ก่อนที่จะหมดสติไปในที่สุด เมฆา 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 ท้าวปรนิมมิตวสวัตตีเขย่าตัวเมฆาให้ตื่น เทวดารักษากล่าวปลอบท้าวปรนิมที่กำลังพยายามเรียกสติเมฆาให้กลับมาอีกครั้ง สุริยะอยู่ไหน ไปตามตัวเขามาเดี๋ยวนี้